สาธุ โมทนาสาธุบุญนักไม่ออกลอยบ้าน เซโนเนาะอุทุมพรมีปัจจัยมาโมทนา
ต่อมาอีกก็ยังมีครอบครัวของแม่
นี่ก็ตุเป็น
นำ
กับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เยี่ยมไกล ในบ้าน ซึ่งนครสองคนบริหารก็ได้มีปัจจัย มาโมทนาบริจาคในครั้งนี้จำนวนเงินอยู่ 500,000 กีบสาธุ
พบพ่อกันมื้อนี้ก็ช่วงบ่ายๆพ่อแม่พี่น้อง กะว่าสิเข้ามา กราบไหว้บูชาเนาะแต่พอดีถึงมาช่วงที่ว่าเพิ่นแห่
ขออนุโมทนาสาธุบุญนำเด้อมีคำสู้ดีแห้ง
อ่ ฮอเพิ่ง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ขอด้วยบรรดาของคนญาติโยมเนาะ
ก็เลย <laughs> อัดคลิป ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ
ที่เป็นปัจจัย ขอความสุขความสดใสอยู่ดีมีแห้งขอบคุณสุขสม
ผู้คนก็หลายหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้
มีโสดมีใจสุขภาพเข้มแข็งให้อยู่ดีมีแห้งบนทุกผู้ทุกคน เจ้าแขวงแขวงสะหวันนะเขตพร้อมด้วยแขกการนำลูกหลานออกตัวญาติโยมชาวพุทธผู้ใจบุญทุกผู้ทุกคน
เลย แห่บทแห่บวชก็ว่าแม่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ขอให้อยู่ดีมีแห้งเป็นสิริมงคล
โต
เป็นบุญเป็นกุศลนำกันทุกผู้ทุกคนเด้อออกตัวญาติโยมเด้อสาธุ ความรักของสังคมกับ เอาต่อไปก็สิได้
ก็มีแต่แบบ
มอบไม้ให้ทาง
ผู้จบผู้งามเนาะพ่อแม่พี่น้องแบบว่า
พิธีกรเนาะ พิธีกรทางห้างบริจาคเอามานี่ก็ได้เอาบอกสื่อเลย
นุ่งสิ้นแพเบียงเนาะ โต
โมทนาสาธุบุญนำไม่ออก ไม่ออกพุทธาสุเนาะจากเมืองอุทุมพรก็ได้มีปัจจัยมาอุปโมทนา บริจาคในงานมหาสถานทานนี้จำนวนเงินอยู่
หลายคู่หลายคนเลยเนาะ
300,000 กี บสาธุ โมทนาสาธุบุญนำไม่ออกลอยบ้าน เซโนเนาะอุทุมพรมีปัจจัยมาโมทนา100,000กีบแม่ออก
สัน
อุ่นเฮือนจากเซโน
เข้าไปทางในบ่สาวนวล
มีปัจจัยมาอุปโมทนา200,000 กีบ
ย่างเข้าไปทางในเนาะ
แม่ออกเลี้ยงไส้บ้าน
ไปเดี๋ยวทางเฮาก็
สาธุ แล้ววันนี้แม่ออกมีปัจจัยอยู่ 50 บาท
เกียมมาแล้วเนาะเฮาก็สิ แห่บทแห่บวชนะเพิ่นจัก
ลอย แม่ออกดาวนาบานทอง
แล้วทั่วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
มีปัจจัย100,000กีบสาธุ แม่ออกคำพ่อคำสะทุกวงสุทธิเนาะในบ้านโพสะอาดกับปัจจัย100,000กีบสาธุ แม่ออกคูณเนาะปัจจัย
ศาลามีแต่ผูกงามๆพ่อแม่พี่น้องเลย
50,000กีบบ้านดงคำดวน แม่ออกพุทธดีเนาะ บ้านเพื่อว่าปัจจัย100 บาทสาธุ ไปทางห้างบริจาคเนาะขอมอบไม่ให้ทางห้างบริจาคเลยเนาะทางพิธีกรทางนั้นขอเจริญพร เอาอีกก่อนคนหนึ่งพอออกวงพระจันทร์แสงดารา พอออกแสงพระจันทร์วงดาราปัจจัย50,000
เดี๋ยวสิมาเบิ่งมุมผู้สาวงามๆก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
100,000หรือ50นะ บน100,000กับ50,000กีบสาธุ พอออกยัง เลิศพีไลมาจาก ไสยภูมินอกบันไสยภูมิปัจจัยกับ50,000กีบสาธุ
นี่ก็จะเป็นแบบนางงามเนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้งามหลาย
แม่ออกมาน แม่ออกบาน บ้านสิงห์ บ้าน สมสะอาดนครไกรสอนพรหมวิหารมาต่ออีกแล้ว100 บาทสาธุ ใส่นอก
นางงามได้เนาะสาวนวลแม่นบ่
โลเลย
สาวงามหรือว่านางงาม
คนสิไป เอาแม่
เออโดย
เจ้าก็ได้
โดย
เอาเว้าอยู่ก่อนเนาะแม่
ผู้คนหลายเลย
ออก พอออกคงจักบอก วิชาเทพสาธุแม่ออกคำดีบ้านพ้นสิมโมทนา100,000กีบได้บุญหลายๆสาธุ บ้านพ้นสิมแม่ออกสายบัว50,000กีบแม่ออกคำกองเศรษฐาวงศ์100 บาทแม่วอนบ้านพ้นสิม3,000กีบแม่
หน้าให้ปัจจัยไม่อยู่50,000 กีบจะมาจากนี้แม่ใหญ่
สาธุ
มาจากบ้านหนองให้500เนาะ50 บาทไม่ก็ได้เด้อขอโทษเนาะ
สาธุ
แล้วต่อมาอีกก็มี
ไปสาวนวล
แม่สอนบ้านหนองให้10,000 กีบได้รับแล้ว
เฮาเว้าก็บ่ค่อยได้ยินปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้องทางเฮาบ่มีไมค์เนาะก็มีแต่ว่าเอาภาพบรรยายไปเด
สาธุ พิธีกรจังหน่อยเนาะขออนุญาตพิธีกรเด้อ
้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ขออนุญาตแจ้งประชาสัมพันธ์บุญใหญ่อีกบุญหนึ่งในมื้ออื่นเนาะ เจริญพรเชิญออกตนญาติโยมชาวพุทธบริษัททั้งหลาย ใส่บาตร108เนาะใส่บาตร108ทำบุญอยู่ในบริเวณพระธาตุอิงฮังเริ่มแต่เวลา5 โมงเช้าจนฮอด9 โมงเช้าเนาะ
มาอีกแล้วก็เป็นจันทาดีพี่น้องยังมีแม่ออกแหล่ใหญ่นอมาจากที่บางเหียงและขณะเด้อโมทนาให้ปัจจัย100,000 กีบแล้วก็มาอีกก็ยังมีครอบครัวของอันนี้ครอบครัวของพ่อ ผู้ขันแบบพร้อมครอบครัวธุระวงศานามสกุลธุระวงศาพร้อมครอบครัว มาจากบ้านสุนันทาโมทนาให้ปัจจัยมี100,000 กีบและขณะเด้อได้รับแล้ว แต่มาอีกก็ยังมีครอบครัวของแม่ ครอบครัวของ เพื่อนเป็นบ้านดงเห็นพี่น้องเมืองอาจจะพังทองโมทนาให้มีปัจจัยอยู่50,000 กีบเนาะ ว่ามาอีกก็มีออกท้องลิ้นเนาะ ไม่ออกลำมาทุเนาะ มาจากบ้าน ดงเห็นคือกันพี่น้องเมือง เราเมื่อครอบครัวทุกท่านปัจจัยไม่ ที่พันกีบก็อะไรเด้อนะครับเร็ว วันนี้ก็ยังมีจำมาเล่นบุญมีนะ ใช้โมทนาให้ปัจจัยมีอยู่100,000แล้ว แล้วก็มาอีกนี่ก็ยังมี เพื่อได้ฟังไม่ออกขึ้นสุดานะมาจากบ้านจอดร่างนะครับไปสอนที่วิหารจังหวัดเขตเจ้าข้องกีและกระเพาะออก
อันนี้ก็ รู้สึกว่าแห่บทแห่บวช
ทุกกันย่าห้างอาหาร
ครบรอบแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็สิวางดอกไม้หรือว่าธูปเทียนเนาะ
ตามสั่งรับแจก 50,000 กีบทางเป็นเพชรนะเป็นที่เด็กบ้านโน่นมีใจปัจจัยมีดวงหาชิดท่านปีเป็นหับแล้ว
ทางเฮาก็สิขับเคลื่อนเข้าไปทางหน้าแล้ววางธูปหรือว่าดอกไม้ให้เพิ่นเนาะ <laughs>
บานี้ก็กระปัจจัยนะพี่น้องที่มีจิตศรัทธา ยอมใจในพุทธศาสนาด้วย
ตอนนี้ก็ถือว่าเฮาวางธูปวางดอกไม้เป็นที่เรียบร้อย
บานี้ก็ขอขอบขอบใจพ่อแม่พี่น้องเฮา
ก่อนอื่นเดี๋ยวเฮาสิไปบริจาคแล้วก็ให้เพิ่นผูกคอต่อแขนให้เนาะพ่อแม่พี่น้องใกล้สิฮอดปีใหม่เข้ามาแล้วเนาะ
บานี้ก็มีครอบครัวของ คำบงนะมาจากบ้าน เมืองเอกนะโมทนา50,000 กีบมาจากเมืองเอกแขงหัวท่านหรือเป็นไรด้วย ก็ไม่ก็ยังมีครอบครัวของงานช่วยชนีนะมาจากเมื่อใดก็มาห่วงในเจ้าภาพเจ้าศรัทธาที่ที่บริจาคมาตั้งก็ขอเข้า
เนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> บริจาค 50,000 กีบ
จังสันก็ขอขอบใจและพ่อแม่พี่น้อง
หลังจากที่ว่าเฮาบริจาคไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะบัดนี้
ไม่ว่าคุณมี
โต
ไม่ว่าคุณมีมาจากบรรดาคำสั่งเพื่อในโมทนาให้ปัจจัย100,000 กีบนะ
ก็มีพี่น้องชาวต่างชาติเฮาก็มาหลายผู้หลายคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไปก่อนอื่นเดี๋ยวหลังจากที่ว่าให้เพิ่นผูกคอต่อแขนแล้วเฮาก็สิ พาพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ไปเบิ่ง รอบๆเนาะว่า โอ้คนหลายส่ำใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยรู้สึกว่าปีนี้ก็คนหลายหลายเนาะ
ที่ศรัทธาในวันนี้ทำให้เราโมทนาเป็นเจ้าภาพโมทนาที่จะ
ทางเพิ่นก็คือกันเนาะสาวนวล <laughs>
ขอความ เข้าใจทั้งพี่น้องเราที่มีใจเป็นข้อเรื่องใจ
เออโดย <laughs> เพิ่นก็อยากผูกคอต่อแขนคือกันได้เพิ่นก็พูเออ อ่ะ บัดนี้เฮาก็สิพาออกไปเบิ่งมาชมบรรยากาศข้างนอกเนาะพ่อแม่พี่น้อง โต กระทั่งเป็น
กำลังพี่น้องเรา ต้องเป็นพี่น้องเอ้ยว่า
แม่ขาวเพิ่นเนาะที่รอผูกคอต่อแขนให้ลูกให้หลาน
หาประมาณเดือนหนึ่งปีหนึ่งมีตัวเดียวพี่น้องเนาะแต่จะโบราณพี่น้องเขาจะมาหามาแต่เดียวที่ไหนที่ไหนที่สภาพเราไป เอาก็ได้จัดการเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วเป็นเจ้าภาพทำบุญกับพี่น้องเนาะโดยทางนี้เนาะ
ทางนี้ก็เป็นทาง แม่ขาวเนาะ แม่ชีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คนหลายหลาย เดี๋ยวมาเบิ่งมาชมบรรยากาศข้างนอกบัดนี้ โต เฮ้ยสำนวนไปทางไหนบัดนี้ กลับมาพี่บ่ทางนี้บ่ ผู้คนก็หลายอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โต ทางสามมุกดาก็บ่ได้มาก็จักสิว่าจักปีเนาะ จนลืม 5-6 ปีก็ว่าได้เนาะ กับช่วงที่ว่าโควิดเข้ามาเพิ่นก็บ่ได้จัดสรรงานเลยเนาะ นี่เพิ่นก็เพิ่งจะเริ่มตั้งมา2 ปีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างนอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ ได้สำนวนกองข้าวใหญ่แท้เนาะ อันนี้ก็ประเพณีของเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ได้เอาข้าวมาตุ้มมาโฮมกันแล้วก็เฮ็ดกองข้าวใหญ่ อันนี้ล่ะว่าที่เพิ่นเอิ้นกองข้าวใหญ่เนาะ แล้วก็เป็นทางเข้าหน้าธาตุเนาะพ่อแม่พี่น้อง
มาไปกินข้าวก็ได้ลงมาไปกินก่อน
<laughs>
35,000 กีบ 25,000 กีบ 35,000 กีบตากะโลกับ25,000 กีบเด้อเลเด้อเลเด้อ
นี่ก็ตู้เป็นตู้บริจาคของเพิ่น สาวนวลเขาเบิ่งดูซุ่มหยังอันนี้ เพิ่นเฮ็ดซุ่มหยังเด้นี่ โอ้ตะ ซุ่มเด็กน้อยเด้นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ค่ะจะรอตามริมทางที่แบบว่า ผู้คนแบบบูชาเอาดอกมงดอกไม้เข้าไปกราบไหว้บูชาเพิ่นเนาะ ทางเฮาก็สิได้กลับก่อนบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
และเสื้อกันลมกับพวกเราก็ได้เนาะถึงแม้ว่าอากาศสิเริ่ม
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เฮาก็สิได้เดินทาง กลับบัดนี้เนาะโดย สำหรับคลิปนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางเฮาก็สิได้ขออำลาพาจากกันก่อนเพราะว่าเฮาก็ได้แวะเวียนมากราบไหว้บูชาธาตุเนาะเอาท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี